สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับเจ้แดง สาวลับแลโทรมาเพิ่นก็สิมีแนวทาง เพิ่นสิมีแนวทางให้เนาะค่ะล่างอย่างเดียวอุ้ยสี่โตกันน่าลงทุนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นโทรมาหาเจ้แดงแล้ว ปูห้าแปดก็ลงไปแล้วเพิ่นโทรมาเจ้แดงเลยบ่ได้รับเนาะ ก็คุยกับปูห้าแปดอยู่ อันนี้โทรไปหาเพิ่น เพิ่นก็ให้แนวทางมาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็สั่งซื้อครีมกำลังมีโปรครีมอยู่ค่ะโปรโปรครีมลดราคา ชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ถึงสิ้นเดือนมิถุนาก็ต้องบอกท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ บอกบอกบางคลิปก็บ่ได้บอกเนาะค่ะ บอกท่านผู้ชมไปก่อนจะหมดโปรภายในเดือนมิถุนายนนี้ยังอีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะรีบสั่งจองเข้ามาเลยลางคนท่านเพิ่นสั่งสองชุดพุ่นนี่จ้ามีโปรเพิ่นก็สั่งสองชุดเนาะค่ะลางคนเนาะ ก็ส่งของทุกวันเก็บส่งของทุกวันเลยค่ะเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทาง ชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะมีไนท์ครีมบำรุงกลางคืนลบริ้วรอยลบเลือนริ้วรอยเนาะค่ะเจ๊แดงอายุหกสิบแล้วยังหน้าหน้าก็ยังดูดีอยู่เด้ ก็ได้ครีมตัวนี้ละซอยเจ๊แดงว่านะถ้าบ่ได้ครีมตัวนี้ซอยสิได้หยัง เออเนาะมื้อนี้สิไปธุระก็เลยใส่เต็มยศให้จักหน่อยค่ะท่านผู้ชมเนาะสิออกไปข้างนอกบ่ายๆมื้อแลงแล้วก็ไนท์ครีมเดย์ครีมพร้อมสบู่เนาะค่ะ พร้อมสบู่นี่ชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทหรือท่านสิต้องการสบู่สีส้มบ่เอาสบู่ สีขาวก็เอาสบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะเนาะ มีวิตามินซีวิตามินอีมีมอยเจอร์ไรเซอร์สบู่เจ๊แดงคนเดิมเนาะค่ะ อ่ะสามก้อนก็ส่งฟรีค่ะ เอาหกก้อนก็ก้อนละร้อยเก็บเงินปลายทาง นะคะหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมค่าส่งแต่ตัวนี้เราบ่คิดค่าส่งค่ะ เราไม่คิดค่าส่งนะคะ ไม่คิดค่าส่งแก้ปวดกระดูกปวดเก้าลดบวมของเก้าค่ะ เนาะได้ผลดีท่านที่สั่งแล้วก็สั่งอีกและสั่งแล้วสั่งให้ญาติให้ พี่น้องเพิ่นก็พร้อมกาแฟเอาเว้าโดนจักหน่อยให้มันถึงสิบนาทีก่อน <laughs> อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งเบื่อค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อหลายโฆษณาเนี่ยแต่ทีวีเขายังมีโฆษณาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ให้เจ๊แดงโฆษณาไปเบิ่งเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะบัดนี้
สวัสดีค่ะเจ๊แดง
สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มีแนวทางแบ่งปันค่ะ
ค่ะได้ได้พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว
เจ๊แดงโชว์นี้ให้ให้สมาชิกดูหน้าจอก็ได้นะ
อะไรนะ ชัดๆหน่อย
โชว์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 ชุดนี้ให้สมาชิกดูหน้าจอก็ได้นะคะ
อ๋อได้ได้
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
เดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวโชว์ให้ดูค่ะ
โชว์ให้ดูเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่สมาชิกจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนาะ
ค่ะ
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 เป็นไงคะแคลเซียมหมดหรือยังคะเจ๊แดง
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวได้สั่งใช่เดี๋ยวได้สั่งอีก
ตอนนี้มันจะหมดโปรหมดสมาชิกบอกรีบสั่งเนาะ
ค่ะ
ต้องรีบสั่งเพราะเดี๋ยวมันหมดโปรเสียดาย เจ๊แดงฝนตกไหมคะที่นู่น
ค่ะ ไม่ตกเลยแห้งแล้งค่ะยังไม่ได้ดำนาเลยน้ำหมดแล้ว
เหรอ อ้าวเหรอ
ค่ะ
มีมีแต่คนโทรมาสั่งยา ยาที่แฟนเจ๊แดงกินบอกว่าแข็งเลยคืน
อ๋อ อ๋อ
บอกอยากสั่งยาที่แฟนเจ๊แดงกินอ่ะที่กินแล้วแข็งคืนขำอยู่เลยโอ้โห
อืม
มีแต่คนบอกกินแล้วแข็งทั้งคืนอยากอยากอยากสั่งยาแบบแฟนเจ๊แดง
อืม ค่ะค่ะก็ดีค่ะกินแล้วร่างกายแข็งแรงรู้สึกว่าจะอ้วนๆขึ้นหน่อย
เหรอ
ใช่
อ๋อ ต้องแข็งแรงอยู่แล้วเพราะว่ายาตัวนี้มันบำรุงดีมากเลยนะได้ทุกอย่างเลยนะคะสรรพคุณอ่ะนอนหลับสบายหลับลึกตื่นมาก็ไม่เพลียด้วย
อืม อืมค่ะ
สรรพคุณคือทำให้นอนหลับลดเบาหวานลดความดันค่ะ แล้วเจ๊แดงกินตัวไหนบ้างคะ
ก็ไม่ไม่ค่อยจะได้กินเท่าไหร่เพราะเป็นโรคหัวใจกินยา อันไหนก็ยากต้องยาแฟนแต่ว่า ก็ไม่ได้กินยาอะไรเนาะกินแต่วิตามินซีกับกาแฟของตัวเองนี่แหละ
อืม
เรื่องกินยายากกินยายาก
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ใช่ กินบำรุงบำรุงยากมันทบเพราะมันตรวจค่าเลือดทุกเดือนเลย
ก็ไม่เป็นไรหรอก กินอ่ะ
ตรวจค่าไอเอ็นอาร์
เหรอคะก็ได้นะ
ไอ เอ็น อาร์ ทุกเดือนเลย
แต่ อ๋อแต่แต่เจ๊แดงดูหน้าตาสดใสอิ่มเอิบดีนะเพราะว่ามี
ใช
เอฟซี
่
ชมมาเยอะว่าเจ๊แดงเป็นคนใจดี
อืม
เป็นคนสวยอะไรเงี้ยมี เอฟ ซี ชมมาเยอะเลยอ่ะ
ดูแลดูแลตัวเองค่ะหมั่นดูแลตัวเองด้วยหมั่นดูแลสุขภาพ อืม
อ๋อใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเจ๊แดง
หมั่นดูแล ชอบชอบแต่งคนแต่ง
มา
คน
จ้ะ
ก็ทาครีมก็ไม่แต่งอะไรหรอกก็ทาครีมบำรุงธรรมดาเนี่ยก็ทาแป้งธรรมดาไม่ได้แต่ง
อืม
ไอ้นั่นเวอร์ไม่ได้ใช้ อะไรแต่งแต่ง
ไม่ได้ ไม่ได้แต่งจนเวอร์เนาะแต่งธรรมชาติ
ใช่แต่ รองพื้นหน่อยก็ทาแป้งธรรมดาทาลิปธรรมดาเลย
ค่ะ จ้ะจ้ะ
มันก็สวยข้างใน
เดี๋ยวตัดโชว์ให้เจ๊แดงดูนะแล้วเจ๊แดงก็ อาจจะเอาไปโชว์ให้ เอฟ ซี ดูก็ได้นะคะ
ได้ได้
แล้วแต่ความเชื่อเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
เอาตัวไหนคะหวย
เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ พร้อมหวยลงเลยค่ะ
งวดที่ผ่านมาสถิติเดินดีมากเลยเนาะ
อืมใช่ค่ะใช่
งวดนี้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ
รู้สึกจะจะเน้นล่างนะคะ เน้นล่างเท่านั้นนะคะ
เน้นล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่เน้น
โอเค
งวดนี้นะคะ ฟันตัวเดียวนะคะ ล่างแปดค่ะ
นะคะโอ้ แปดนะคะ
แปดนะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีห้าแปดค่ะ
ห้าแปดค่ะ
ค่ะ ศูนย์แปดค่ะ
ศูนย์แปดค่ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ดค่ะ
แค่นี้แหละค่ะ ล่างนะคะ เน้นล่างเท่านั้น
สี่ตัวเหรอสี่ตัวแค่นั้นเหรอ
ค่ะ ใช่สี่ตัวล่างค่ะ
<coughs> อืมค่ะ
สถิติสถิติที่ผ่านมาเจ๊แดงส่งให้ เอฟ ซี ดูเองนะคะ
ค่ะได้ได้
แต่ถ้าใครอยากดูสถิติเต็มใบเต็มชุดก็ทักต่ายมานะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ต่ายเลยค่ะ
มีแค่นี้เหรอ
ศูนย์เก้าสี่สองหกหนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
มีแค่นี้เหรอ เน้นล่าง
ใช่ค่ะมีแค่นี้เองค่ะเจ๊แดง
อืมแล้วสายโจรวันออกก็จะได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะสายโจรมาวันเดียวค่ะ
สาย
วิ่งบนตัวเดียวล่างตัวเดียวค่ะโชคจ้ะ
สายโจรนี่แม่นนะ เบอร์โทรเบอร์ไหนนะ
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
สองสามหกค่ะ
สองสามหกค่ะ
หนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
หนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ถ้าใครมีปัญหาลุกก็โอยนั่งก็โอยปวดหลังปวดเอวข้อเข่าเสื่อม กระดูกผุกระดูกพรุนโรคเกาต์นะคะ ก็สามารถทักมาหาแอดแอดกระต่ายน้อยหรือว่าสาวลับแลแล้วก็สามารถสั่งซื้อกับเจ๊แดงก็ได้น้องพหัสก็ได้นะคะ
ได้ได้พหัสเขาก็ให้ เอฟ ซี เขาอยู่ เอฟ ซี เขาก็สั่งอยู่
ใช่ถ้าหากเขาก็สั่งไปร้อยกว่าวันนั้นเจ๊แดงก็สั่งร้อยกว่าใกล้หมดแล้ว
พหัส ค่ะ ใช
ป้าบอกว่าตอนนี้ของผมกับแม่หมดแล้วอย่างงี้
่ อืม
ก็เลยบอกเลยเดี๋ยวจะส่งไปให้อีก แล้วตอนนี้มันใกล้หมดโปรแล้วด้วยเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็รีบซื้อนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันหมดโปรแล้วมันจะแพงเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ถ้ายังไงก็ขอขอฝากเลขชุดนี้ด้วยนะคะเจ๊แดง
ห้าแปดศูนย์แปด
สถิติ มากนะ
อ้าว
จ๊ะ
มันก็ ห้าแปดห้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ มีแค่นั้นเองค่ะเจ๊แดง
อืม ข้างล่างอย่างเดียว โอเค
ข้างล่างอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับบนนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมาก
มันว่าตัวตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งเม็ดเดียวคือแปดนะคะ
ๆแปดนะคะ
แปด
ศูนย์ใส่เลย ครับ ค่ะค่ะขอบ
ได้ได้เห็นว่ามันเข้าทุกงวดเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
โอเคค่ะขอให้ยกยกยกกลุ่มนะคะ
ที่แบ่งปันแนวทาง ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี ค่ะ
งวดนี้ล่ะเน้นล่างอย่างเดียว อ๋อ ของเพิ่นมาล่างอย่างเดียว อืม วิ่งศูนย์ โอ้เข้าใจแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขสี่ตัว เข้าใจแล้ว เลขสี่ตัวนี่ เลขสี่ตัวนี้ สามเจ็ดสามแปดศูนย์สอง ศูนย์สามมันออกศูนย์สองเนาะค่ะ วันนี้งวดก่อนเพิ่นให้ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สามออกศูนย์เจ็ด อ๋อ ออกอยู่ตรงที่ที่สามอันนี้สิบ่ออกอยู่ตรงนี้บ่ห้าแปด ศูนย์แปดเอาตัวใด เจ๊แดงจับมาจั่งซี้เนาะเพิ่นบอกว่าห้าแปดศูนย์แปดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเด้ แม่นบ่ล่ะ ห้าแปดศูนย์แปด ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแหม เจ๊แดงว่าศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เอ่อห้าแปดห้าเจ็ดก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ดังตัวใดก็จัดมันไปโลดศูนย์เจ็ดออกแล้วตัดมันทิ้งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตัดทิ้งตัวมันสิออกนี่บ่ติ จัดไปเลยศูนย์แปดเจ๊แดงว่าผู้ใดก็มาแปดไผก็มาแปดเนาะค่ะ เอารวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ